อุ้ยน้ำแข็งไหมประเทศจีนไหม นัตตี้มึงเฮ็ดหยังนะ นัตตี้
อ่ะ
มึงเฮ็ดหยัง
มันเย็นดี
มึงเรียกน้ำแข็งมาน่ะ
เอาก็ว่ามันเป็นแก๊สหิมะมันบ่น้ำแข็งใสไหม
มันกินบ่ได้
ก็ว่าเอาน้ำแดงมาใส่กินได้เนาะ
มึงสิมึงเย็นลิ้นบ่น่ะ
กิน
โอ้ย
น้ำแข็งใส
มึงก็สิเทระบบจีนทุกวันทุกวีตลอดเวลามา โอ้ย
กินไม่ได้เตีย
เป็นบ้าปะกันนี่
เอาซิมมาอีกรอบนึง
ครับ น้ำแข็งใสไหม
เออเอา
เอ้ยพันธิดาข่อย
ปักพริกมานะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอัน บะหมี่บ้านเขาเจ้าไปปักพริกก่อน แต่ว่าบ่เผ็ดพอนะ แต่ไม่ได้หลายเลยแต่ว่าเกี่ยวไปแบบเผ็ดป่ะนี่
ได้ป่ะ มันเป็นพริกแบบใส่มันๆไหมเนาะ
อืม อันนี้คืออะไรจ้าพี่ ซอสเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะเปรี้ยวๆนะคะ เป็นเหมือน feel จิ๊กโฉวอะ
อ๋อโอเคนี่ชอบเลย เลิศๆอันนี้พริกไทยบอ
ใส่กันอะไรว่าใส่กันอะไร
มีน้ำปลาไหม มีน้ำปลาบ่
ซอสขึ้นหน่อยแต่แม่นซอสซอสอันนี้ อันนี้เป็นซอสหน้าเตียนยังไง
อันนี้เขาเรียกว่า
ซอส
จับ ชิมก็จะใส่อีกทอพี่
แต่บอสคักเนาะ
ปาด
พี่อันนี้คือช้อนจริงๆใช่ไหม มันจิ๋วมากอันนี้
นะคะ
ถูกไหม
桃子只有这个吗？阿姨，阿姨，桃子只有小的是吧？对，你看เล็กค่ะ เพราะว่าที่ที่จีนอ่ะบางคนก็จะกินซูปซูปจากกล้วย
ป้ายกถ้วย แบบจีน มีแต่หน้าจากหัวเราพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวไข่ได้เสิร์ฟทำนี่ใส่ไอศครีม
สั่นตาโคกสลดไหม
ไส้กรอกเหรอ อ๋อมันเป็นชิ้นเหรอเนอะฉันฉันว่ามันขายเป็นสาม ขออนุญาตซิมนะทุกคน ว่าแบบพริกที่มัน
โอเคแป๊บนึงนะ
อ๋อมันเป็นแกงมันเป็นมันเป็นแกงเสี้ยนนี่หว่า น่าเป็นแกงเส้น บ้านห่อเลย
เผ็ดไหม <laughs> เขารอแต่พี่บอก
อู้
กระโดดดอง
เข้าโรงพยาบาลเลย
กระโดดดอง
ปกติเขาสวดเลย
ยกยก ยก
พี่น้องเราบันนี้ แรงมาก อืม เออพี่ไปซีดี ซีซีซีอืม อืม
จวดดีวะ
มันจะมันจะหายคิดถึงคนไทยเลย
เหรอ
ป๊าบแม่ บักพริก
อันนี้คนละหนึ่งชิ้นเหรอ อยากสั่งบ้างอ่ะ
อืมหวานหวาน
อร่อยไหมเออชอบหวานไม่เอาดีกว่าไม่ได้ชอบหวาน
หวาน นางหวานเลย
เหมือนเมื่อคืนที่เรากินในแฟมิลี่มาร์ทไง
เรา แม่กินจ้า
นักที่กินเกินครึ่งจานเพราะแต่มีป้อน
โอเคนะอร่อยมาก
เรื่องของแม่แซม
มีเครื่องในด้วยทุกคน
ตอนนี้ มาโต๊ะเราพี่น้อง
ตอนนี้กำลังอ่าจะขึ้นรถบัสนะครับผมขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสไป อ่าต่อต่อแหลกนะครับขึ้นรถบัส ต่ออ่าเพื่อที่จะไปต่อกระเซ้าขึ้นไปไอ ขึ้นไป ไอหิมะนะครับเนาะ ไปมองหิมะละ นี่ อะไร
สาม
สามองศา
คือไปอีกกติโลกปะนี้
อื้อหือพี่น้องจังตะเบิงวันนี้ <laughs> บักลาสิเห็นหิมะ
โอ้ยสั่นแล้วตอนนี้
อ่ะเคยเห็นแล้วสิ
ว่า
สั่นยัง
หนาว
โอ้โหหนาว เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศรถบัสนะครับเนาะ กะ เดี๋ยวกะไปพอกันอยู่กระเช้า
ก็เปิดแอร์ไปยังหนาว
นี่จะมาเปิดแอร์กัน อ่ะเดี๋ยวไปพอกันอยู่กระเช้าอีกรอบนึงนะครับเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
พี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งสีหน้าคนจะได้เห็นหิมะ หิมะหีหยัง
นี่
ดินดนมาสามชั่วโมงหิมะโกนสุดทางของนาตี มาถึงแล้วนะครับผมที่บนยอดเขาเราเรากำลังจะขึ้นไปที่ลานสกีนะครับผมที่ จีนนะครับวันนี้วันนี้เราอยู่จีนนะเออเราจะกลับพรุ่งนี้ตอนนี้อากาศหนาวมากแบบน่าจะใกล้เคียงศูนย์แล้วล่ะขึ้นไปเรื่อยจะลบไปเรื่อยนะครับ
สูงมากแล้วที่เราจะขึ้นไปนี่
ไปเนี่ยพบเคยพอหนาววันนี้ไปอันนี้หนาวคนนี้ไหมไปเจอหนาวคนนี้ไหม
ก็ประมาณนี้แหละแต่นี่ก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าสามองศานะ
ถ้าศูนย์องศาเคยเจอไหมไม่เคยเจอ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
นี่ละขึ้นไปนี่ละแต่จะบอกก็เจอก็จะได้เจอ
ศูนย์ได้แท้ละขึ้นไปเลยศูนย์นะครับ
ใช่เราจะต้องนั่ง
เช้าวันนี้
กระเช้าขึ้นไป
มันต้องดีใจขึ้นเด็กหน่อยแล้วตอนนี้
เอา ตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้
นี่ไง ไปแล้ว แม่แซมพร้อมมากแบบ ขึ้นแล้วนะฮะขึ้นแล้วนะฮะ
พี่น้องใช่หรอบ้าหน้าเป็นคนไหนล่ะ
พี่บ่าวมานี่เร็ว
เอามาคือเอากงสาวขันเท่าแท้ ใช่ไหมเส้นใช่หรอ
นั่นเดี๋ยวยังไงนะ
วันนี้นะครับ สภาพอากาศอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบว่า โปร่งใสแต่ว่าเขาก็ได้มาแตะหิมะแล้ว
พี่บ่าวมานี่ก่อน
มันเงินบอก
ไอ้แซม มาดูไหมแซม
ดูนาตี้อ่ะดูนาตี้ เออ ผู้ประสบภัยหนึ่งท่านท่านหนึ่ง
ไม่ประสบการณ์ที่สั่งสมมาเนี่ยจะใช้วันนี้แหละให้หมด
มึงเคยใช้มึงเคยเล่นเหรอ เมียแซ่คือเอสกิโมยักษ์เล่นอย่างให้ยายป่ะนี่
แล้วใช้ซื้อหนังสือคือดีว่าผู้ใหญ่ อ๋ออย่าทำมันลื่นจริง อืม
โอเค ว้าว
โอเคที่ลง
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับนัก เล่นสกีนะครับผมตัวนี้เขาเป็นทีมชาติกาฬสินธุ์ตอนนี้เขากำลังเข้าแข่งขันกับนานาชาติต่างๆ และส่งเขาเหมือนคนเบ่งขี้อยู่โซ่มากตอนนี้ ไปเลย แม่ครับไปเออและนำตามก้นมาติดๆจากเมืองร้อยเกินน้องนาตี้ศรีมหาโพธิ์โอ้โหกล่องจ้อยเอ้า เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ คุณคุณถามว่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ และตามติดๆมาจากน้องขอนแก่นบ้านน้องลีหูฟ้าโอ้โหต่ำเขาเด้อแม่เบรกเบรกต่ำเขา แม่แม่เสียพี่ แม่ แม่เสียลมแท้เอาเอาเอา เบิร์นี้ เดี๋ยวจะมีเร็ว แม่มันไหลไปเป็นควายนะระวังนะ
บอกข้างหน้ามันไม่เห็นอะไรเลย
บอกแล้วว่าผู้แข่งขันอองซี่เขาเล่นสามคน
เอาเร็ว